สวัสดีครับนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ได้มารีวิวของเล่นหุ่นยนต์ การรวมร่าง ได้ชื่อว่า Robot ในโนใน Robot นะครับชื่อว่า Robot อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว อันนี้นะครับ เป็นของเล่นเก่ามากของเก่าเลยพี่เคยมีอยู่แต่หายสมัยเด็กอะ ผลิตนี่คือกล่องมันนะครับผลิต ในปี ห้ามอันนี้มีคำเตือนน่าจะทำมาจากกรอบของงานแท้ ด้านหลังฝาเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นของค่ายมาเวล ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะแม่เก่ามันเป็นโลกกับสายฟ้า อันนี้น่าจะของต่างประเทศ นี่มีภาษาของอินเดียด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นไดโน มีทั้งหมด5ตัวพี่มีทั้งหมด3แต่ก่อน พี่ทำสีไปแล้วตอนนั้นสี พี่ ต้องการให้มันเป็นสีแดงทั้งหมดเลย ลงไปพ่นตรงจุดขยับมันนะครับ มาดูการแปลงร่างง่ายๆมากครับ ดูก่อน ส่วนหัวขยับได้ ส่วนหัวขยับได้นะครับอาจจะได้ยินเสียงรถแถวนะครับเพราะว่าพ่อพี่ ทำนั้นอยู่นี่ส่วนหัวขยับได้นะครับ แต่ปากขยับไม่ได้แต่ปากอันนี้ของ อันนี้20 บาทผู้ใหญ่20ถ้าบ้านใครผู้ใหญ่20ไม่มีนะครับ ของเล่นสงสัยว่าร้านนั้นเขาแจกแล้วนะครับ มาดูการแปลงร่างง่ายๆมาก ด้านข้างจะเป็นแบบนี้จะมีใบเลื่อยรู้สึกจะเหมือน ของ อะไรนี่แหละ นี่ส่วนข้อนี้ขยับไม่ได้ทำมาหลอกครับทำมาหลอก นี่ขาก็เหมือนกันทำมาหลอก แต่ตัวของเล่นมันจะชอบเดียวมันน้ำหนักหลายส่วนด้านหน้าที่ต้องหาอะไร มันไปประคองด้านหน้าให้เยอะ โอ้หนักเกิน โอ้มันตกด้านหน้าเลยมันต้องมาประคองด้านหลัง ให้น้ำหนักเยอะจะหลายขึ้น นะครับ เจ้าตัวเทนนิสนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีหาง ส่วนนี้ถ้ามันติดอันนี้มาให้กูเพิ่มก็ดีนะ ครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้มาแปลงร่างกันแปลงร่างง่ายๆครับเก็บส่วนหางก่อน ส่วนหางนะครับพับขึ้นแบบนี้ให้มันตรงกับตัวล็อก พับปั๊บ แล้วก็ดัดส่วนหุ่นขึ้นส่วนขาเอาไว้แบบนั้นอ่ะนี่แบบนี้ ส่วนแขนก็มาไว้ด้านหน้า จะมีหน้าหุ่นโผล่ เพราะว่าหัวที่เล็กลงก๊อกนะครับ เสร็จแล้วไนโน คอมไบ ส่วนขาครับขยับได้ เตะไปด้านหลังได้ เข่าขยับไม่ได้นะครับแต่ตีนมันนี้ขยับได้เพราะว่า มันเอาไว้แปลงร่างนะครับ รวมร่าง ส่วนแขนก็ขยับได้แต่อันนี้ขยับไม่ได้อันนี้เอาไว้ใช้การรวมร่าง พับขึ้น พับขึ้น แล้วก็แบบนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับรวมร่างแค่นี้ ครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายถ้าซื้อครบเดี๋ยวพี่จะมาการรวมร่างให้ดูนะครับ